สวัสดีครับ พบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับผม วันนี้มาเก็บดูทุ่งครับ ตามมาเลยครับว่าผมว่าไปขุดกันยังไงนะครับผม ผู้ชมตรงที่เห็นน้องผมเดินอยู่นั่นเนาะ นั่นแหละครับน้องโอมมี่ เนี่ย นี่คือป่าดูทุ่งนะครับ ลักษณะเขาอยู่ภูมิป่าวันนี้เช้านี้คือฝนตกฝนลินฝนตกนิดนึงนะครับผม นี่แหละครับนี่ ดูเสบียงของเรานะครับ เราเมื่อวานเรามาเก็บกันแล้วตอนเย็นครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไปดู เราตัดแล้วเราก็จะเก็บเอาไป นี่แหละครับผม ลักษณะเขาต้นของเขานะครับผมความสูงของเขานะครับผมนี่ครับผมไม่เกินหัวเข่านะครับ นี่แหละครับเนี่ยตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับ จะเป็นกออย่างนี้เลยนะครับ ดูกอของเขาลักษณะกอของเขานะครับ ใบของเขานะครับ เป็นใบทรงหอกนะครับ ออกสลับกันนะครับ ผม3ใบต่อครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผม ดูทุ่งนะครับนี่แหละครับดูทุ่งในตำนานนะครับ ที่ท่านชายหลายๆคนสนใจในขณะนี้นะครับผมเป็นความ ต้องการของ เราคือเป็นสินค้าแบบว่าผมได้ออเดอร์เยอะอยู่นะเก็บดูทุ่งสดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เยอะอยู่ อันนี้น้องโอมมี่เราของเราเองนะครับ เอาเก็บเบอร์ละบ่
เมื่อเรา
เอาเก็บใส่ถุงเบอร์แหละ เอามาเบิ่งได้แม่ เอา <laughs> คือหัวหน่อยแท้ นี่ครับนี่ พี่โอมี่ถือให้หน่อย นี่นะครับผมหัวของดูทุ่งของเรานะครับนี่คือน้อง <laughs> โอมี่เห็นเลย นี่ครับผม สาวพุ่งเขาก็รู้อยู่นะครับผม แก้โรคเกาต์และมุตุโมตอยนะครับนี่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ท่านชายเขาเอาไปใช้นะครับ วิธีทำเดี๋ยวก็ มันก็มีวิธีนะครับผม ฝาดล้างให้สะอาดแล้วก็แกะเปลือกออกเขาหมดนะครับแล้วก็ซอยบางๆแล้วก็ตากแดดนะครับผม แล้วก็มา บดให้ละเอียดแล้วก็แช่น้ำมันนะครับ และวิธีการนวดก็
ถูขึ้นถูลง
ถูขึ้นถูลง นวดยังไงนะ
นวดบริเวณลำโคน 5-10 นาทีถูขึ้นถูลงนะคะแล้วก็ล้างออก
ไม่ให้โดนหัวเหรอ
โดนหัวได้แล้วก็การที่ น้ำมันจะดูดซึมเข้าก็ประมาณ 5-10 นาทีหมักไว้
อ๋อ
แล้วก็ต้องล้างออกทุกครั้งเพื่อจะไม่เป็นอันตราย
นะครับผมนี่แหละครับผม อ๋อ นี่แหละครับบรรยากาศของเฮาเนาะครับเนาะอีสานบ้านเฮา อันนี้อีสานเหนือเนาะไม่ใช่อีสานใต้เนาะ
อีสานใต้
อีสานใต้เหรอแถวนี้อีสานใต้นะครับผมจะไม่บอกนะครับว่าพิกัดอยู่ตรงไหนก็หากันเองนะครับอีสานใต้ครับดูทุ่ง ซึ่งพวกผมมาจากอีสานเหนือกันมาเที่ยวมาแล้วก็มาขุดดูทุ่งด้วยเลย นี่นะครับผม เรื่อยบรรยากาศดีๆพี่น้องนี่แหละครับ ความลึกถ้าขุดนะความลึกไม่ลึกก็ดูนะครับนี่ นี่แหละครับนี่ น้องวีวีกำลังขุดอยู่นะครับ
จ้า
<laughs> น้องวีวี น้องวีวีนี่เราเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาเรื่องความเลิกครับ
มือขุด
เพราะว่าไม่ต้องมาขุดเองหรอกครับ สั่งเถอะ กิโลหนึ่งไม่แพงนะครับ ถ้าคุ้มไม่คุ้ม ถ้ามาขุดเองเราไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวค่าน้ำมันด้วย เดี๋ยวหาไม่เจออีก สั่งพวกเราก็ได้นะครับผม นะครับ
ดินมันเหนียวครับ
สนใจก็ทักมานะครับผม
เยอะด้วย
แม่น โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำขุดต่อกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องป๋องแป้งสมุนไพรครับผม วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากที่ไม่เจอกันนานถึง 1 ปีนะครับ เริ่มจะกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ